นิมนต์พระไปที่ไหน พระท่านก็ว่าท่านว่าอภิวาทนาสีลิสนิจจัง พุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คนที่มีจิตอ่อนน้อม กราบไหว้บูชาสักการะเคารพต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีพระคุณต่อเรา และต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะได้รับพรสี่ประการ คืออายุเป็นผู้มีอายุยืน แล้วก็วรรณะผิวพรรณก็ผ่องใส สุขะความสุขกายและความสุขใจก็มีแก่เรา และพละกำลังกายก็สามารถประกอบกิจการงานเลี้ยงตัวเองกำลังปัญญาก็สามารถเฉลียวฉลาดรู้แจ้งแทงตลอดธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ และกำลังทรัพย์เมื่อเขาจะบอกบุญอะไร เรามีทรัพย์ทำบุญกับเขาได้ด้วยกันทุกท่านเทอญ